เออติดแดงได้เบิดดิพวกงานก็ป๊อเดี๋ยวหลานน้อยคอยใจโจทย์อยากแห้งแต่เบิ่ง
เจ็บอ่ะฮะ
ก่อยเคยก่อยแล้วแบบนี้บ่แต่เก่าก็ได้
คอยก็
เออ
เกานี่แบบนี้เลย
เพิ่นอยากแฮงเนาะ
มันอยากให้ดี
เออ
เห็นกินบักเผ็ดแต่แบบนี้แล้วขอหันโป๊กกุ้ง
กินมะเผ็ดแหละ
กุ้งกินเพื่อน
มันไปกระเพาะ
ฮะดิปานนั้นยังบ่ย่าเจ้าต้องเบาลง
เจ็บนี่เอง
คันกระเพาะชอดแล้วให้ตายบ้าลูกได้
มันบ่ได้มีหยังดีกระด้อนะกินเผ็ดเนาะ
แม่น
ต้องธรรมดาสามัญนี่
อยากไปผมยาว
บัด
อยากได้อยากได้ผมยาว
โดย
อยากได้กว่ายาวกว่านี้อีก
กว่านี้อีก
อยากได้ยาวไปจนฮอดข้าวสารพุ
พุ่นเออ
บัดอ้ายนั่นนี่จ้ะบัดอ้ายเกิ่งแล้วคือบ่ชาหัวเพื่อ
ไป มันบริษัทนะ
อืม แต่เราบ่อยากชาแล้วอ้ายเกิ่ง บอกว่าที่ไปใช้น่ะ อืม ว่านี่ก็คือชาหัวนะ
สะแล้วคอยอยากสะ
มันแบบว่ามันสบายบ่เวลาชาแล้วมันสบายหัวบ่
โดย โดยไม่สบายแล้ว
เออบ่คือเฮาอันบ่ชาเนาะ
โดย
มันมีหมดมีหยังเลยคันเฮาบ่ชาหัว
เออ
เจ้ากินอยู่บ่ยาสตรีน่ะกลางเว้น
กินเลย
กลางกลางเว้นเจ้าก็ทื่นยา
ทืนยาอีก
บ่จ้อยมาบอกให้ทื่นหรือบ่ฮะ
ทืน
อืม แสดงว่าบ่จ้อยมาบอกให้ทื่นยาโลด
โดย
เราเอาใจใส่ไปว่าอยากให้สุขภาพเจ้าดีนะ
โดย
เจ้าจะหายแล้วเด้อ
โดย ข้อปัญหาเลยจ้ะ
แบบว่ายาเนี่ยมันขมบ่หรือมันหืน
ไม่ได้คมธรรมดา
ธรรมดาพอกินกินกินได้เนาะ
พอกินได้ โดย
อืม กินแบบบ่ได้คืนได้หยังก็ดีแล้วกินยา
โดย
สิเบิดแล้วบ่ข่าวสอบนะ
เนี่ย
กินมื้อละถ้วยหนึงเนาะ
ที่เออถ้วย
มื้อถ้วยหนึงบ่จะกิน
ถ้วยนึง
กินมื้อ
คอยตักคอยตักเต็มถ้วยย่า
เต็มถ้วยแล้วมันพอ
พอเลย
มื้อละจะเครือตักนะ
ถ้วยเดียว
เทื่อเดียวแล้วแม่นพอเลย
พอเลย
สามคนนะ
เออ
ว้าครอบครัวเจ้ากินบ่ได้หลายเนาะโลหนึงเพียงละ อีนางไปฟังเสียงน้ำบ่
เถอะ
น้ำหลายบ่
อย่ากินน้ำจ้ะ
อ้าวพ่อคือเอาลงแล้วน้ำ
ของเอ็มของเอ็มของเอ็ม
จับเอานะแม่น้องกินโต๊ะนั่นน้องร้อย
จับหาลูกๆเลย
เออเป็นเฉยเนาะอันน่ะ
อืม
สูตรเนาะ
เป็นประเทศอีก
อืมแต่ละมื้อเจ้าอาบคุมื้อบ่กลางเว็นนะ
สามมือสี่มือเฮ้ย อาบเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เออแบบมีแห้งบ่คันเจ้าอาบนะ
มีแห้ง
แบบว่า
มันคอยบริอาบเดี๋ยวมันไม่มีแห้ง
คันเจ้าบ่อาบแล้วบ่มีแห้ง
แบบเออ มันเป็นแบบนี้
มันเย็นเย็นเนาะ
มันเย็น เย็นแบบแบบนี้คอยเย่อาบตลอด
จังอาบตลอด
อาบประจับ
อาบประจำเลยคันเย็นนะ
โดน อาบประจำเลย
พลาดแล้วกัน
อืมเด้น้องน้อยก็อยากอาบน้ำ
นั่นไก่กินข้าวหั่น อีพ่อ
จมเข้ามาไว้พี่ไอ้บอส จมเข้ามาไว้
มาเข้าว่าแล้วข่อยว่าแล้วใกล้กินเบิดมาว่ามันยากโจมไปว่าโจมได้ปะอย่าคุยเชื่อ
เอาไปลูก
อย่าให้เราจมเราสิ
อีลายนะ
นั่นเราสิล้มนะ
เยอะ ลังเกิงลังเกิงตลอดเลย จะจำได้ว่าแกเอาไป
เราเว่าอย่างนั้นนะ
เรา
ตอนนู้น
เราจะอาบน้ำให้ลูกเห็นปะ
โอ้
บ่ให้ ตอนข่าวเล็กน้อยนี่
เออป้อนข้าวผู้นั้นอ่ะ
คอยยุงท้อง
กินยังอะนะ
เจ็บท้อง
มัน
จงใจกินปลาแล้วปะจ๊ะ
ไม่จักแล้ว เจ็บท้อง
แม่นแล้วไปกินปลานั่นฮะ แม่อาบเบิดคู่หนึ่งลูกอาบเบิดคู่หนึ่ง
โด
ไม่
อาบเบิดพลกุ
อ่า
เมื่อไรจึงเปิดไว้ประตูเราว่า
ไปหาบน้ำมาให้เมียลูกให้ลูกให้เมียอาบแล้วยังได้ป้อนข้าวลูกน้อยอยู่ ไอ้เกิง
เมียบ่ป้อนบ่เดี๋ยวนี้
คอย
แล้วจุกท้อง
ยุงท้อง
เออแล้วสิ
กินปลาแล้วพิษไปแล้ว
ไม่จัก
กินมักแตงลายโพดนะมา บ่ลาซื้อเข้ามาของมักแตงใหญ่นะ
โดน
มักแตงใหญ่แบบนั้นนะจำเอาเบิ่งนะ
มันแต่งง่ายเลยค่ะ
ใหญ่แฮงแบบนั้นนะ
ไม่มีเลย
จักทงเราซื้อเข้ามานะ
คนเดียว
ถุงเดียว
อืม
ใหญ่
คอยยุง คอยยุงท้อง
เอาน้ำมันได้เฮ้ย
มันใหญ่โพดหรอมั้งมักแตงพันเนาะ
หมดแล้วอย่าเราอย่าเราอัน กินเพชรโพดมันจะเจ็บ กินเพชรลายบ่ได้ได้บอกเมียเจะนำเลยไอ้เกิง
โดยโดยโดย
ท้องใส่บ่ทันได้ดีนะกินละเพชรโพดมันก็บ่ดีกระเพาะได้โรคกระเพาะได้
นี่ แกงป่าบัด
ใช่แต่มันพริกเนาะ
ใช่แต่หมกพริก
เจ็บอันนี้
ปัด โถ
คือ
เราปล่อยเข้าหลายๆเครื่องถ้วยคนน้อยกินบ่เบิดดอกบาดนะ
บ่เหลือคนน้อยเรากินเก่งเนาะ
ดู คอยปอนเอาปอนเอากิน
อ๋อ เช้านี้เราก็กินละ ป้อนตอนแรกป้อนบ่
ตอนเลย
เช้าเว้นแรงเลย
ป้อน
เออแสดงว่ากินเก่งอะไร
นั่งไปกระเพาะลำไส้
เจ้านะ
โดน
เป็นญาติเป็นกระเพาะลำไส้
เจ็บเจ็บแต่ท้อง
เบื้องเบื้องนี่บ่
บุนี่
เออใส่ติ่งบ่จ้า
ไปจัก
เบื้องขวาได้กันใส่ติ่งหรือเบื้องขวาหรือเบื้องซ้ายนะ มันจะเอาเบื้องขวาบ่
นี่เบื้องนี้เจ็บ
เอออย่าปืด
เปิดเปิดกี่พุงอ้างกล้องบ่ได้แล้วเนาะ
เออ เออติดแดงได้เบิดดิพุ่งงามก็ป๊อเดี๋ยวหลานน้อยคอยใจโจทย์อยากแห้งแต่เบิ่ง
ก่อย
เจ็บอ่ะฮะ
เคยก่อยแล้วแบบนี้บ่แต่เก่าก็ได้
คอยก็
เออ
เกานี่แบบนี้เลย
เพิ่นอยากแฮงเนาะ
มันอยากให้ดี
เออ
เห็นกินบักเผ็ดแต่แบบนี้แล้วขอหักกุ๊ก
กินบักเผ็ดแหละ
ทางไปก็เพาะ
กินเพื่อน ฮะดิปานนั้นยังบ่ย่าเจ้าต้องเบาลง
เจ็บนี่เอง
คันกระเพาะชอดแล้วให้ตายบ้าลูกได้
โอ้
มันบ่ได้มีหยังดีกระด้อนะกินเผ็ดเนาะ
แม่น
ต้องธรรมดาสามัญนี่นะเอาส่ำใดส่ำหนึ่งนะ
โดย
กินเผ็ด
เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้กินกินเผ็ดเห็นบ่ได้เจ็บ
โพด
เห็นกินเลยเจ็บโลด
กินแล้วเจ็บเลยบ่ตะเกาอะ
เจ็บโลดแต่เกา
เออ
เออแสดงว่าน้องลอยนี่พิษกินเผ็ด เดี๋ยวนี้ต้องให้ไอ้เกิ้งต้องระวังบัดนี้
แม่น
บ่ให้เมียกินเผ็ดหลาย เด้อเกิ้งบอกหน่อยเด้อ
ดูดู
บ่แม่นอนุญาตลูกกินนำบ่ ทั้งป้อนทั้งญาติกินบ่จัก
นั่นบ่
ไว้ให้หลานน้อยกิน เราให้
นั่นแหละให้ล่ะ
ฮ้อนอยู่นะมาฮะ
อยากเขาแห้ง
เราฮ้อนฮ้อนอยู่วะนะ
เลย
ข้าวอะนะ
เขา
ข้าวบ่ได้ฮ้อนบ่
อืมอืม
ฮ้อน
ฮ้อนมันจะไปป้อนแล้วลายได้ปากแล้วโพงแล้วว่าบ่ได้เป็นได้น่ะ
แม่นข้าวฮ้อนโพดบ่อ้าย
บ่นะ
ธรรมดาบ่
อืม
ไปใส่น้ำอุ่น
มือเฮามันหนังหนังมันหนังแข็งเด้มือเฮา
แกเอาแกเอาเชื่อ แกเอา
ต้นลูกดิก่อย
อยู่เพื่อนั่นแล้ว เจ็บโลยอยู่เจ็บเนี่ยโลยแต่โลยไปอยู่ก็รอ
ก็ให้แล้วกลืนก่อนกูวะ
<laughs> บ่แล้วเราแฮ่งเคยป้อน
แต่ว่าอีกเราจะกินไวฮะ
เคยอยู่ดอก
อ่า
ห่าน
แก
ข้อยย้านมันฮ้อนน่ะเจ้าลองกินเบิ่งดูบ่วงหนึ่งอ้าย
อ่า บา
ไปล่ะไปกินล้อมึงไป
อืม
อ่าจาก
แล้วแต่เก่าคนน้อยคือบ่ได้ให้
เราจะกินเขา
อันนี้ได้
ป้อนไวๆโลด
แม่ ก่อนไวๆโลด
มันให้โลดนะ
เราให้ยากบ่นั่นนะ
มันยากเลย
ปัดเถอะ
เออ
แบบนี้เดี๋ยวคอยป้อนวันนี้เลยให้
เจ้าป้อนบ่ทันบ่ละเทื่อ
ป้อนว่าทันมันให้
ค่อยละลง
ป้อนทันทันโลด
ค่อยละลงอีตนเล่าไปแล้ว
เอาไม่ปานนะ
อ้าวหูทำไมคอยป้อนโลย
แม่นคนน้อย
ละลา เอาทุกไรทุกไร
เอาเอา
ทุกไรทุกไรเลย
เอาเรื่องแล้ว
รอดตายจังยัง เนาะ
จะบ่ว่าไผแล้วในโลกนี้แบบนั้นแหล้ว
อืมเดี๋ยว
ถ้ามันแม่น
เรากินไวแล้วเขา
เออเราป้อนคือบ่ให้จ้ะ
บ่เวลาเขาป้อนนั้นเขาป้อนสานะ
เพิ่นช้าโพดแล้วเพิ่นให้
แม่น
ติดพ่ออีหลีเนาะมักทื่นเข้าอีหลี
ย่อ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 
เออ
เจาะเลอะตังกบาลเลยตัง
นี่แหละพี่น้องไปใช้ปะนี่
เออบ่ทัน
เพิ่งบอกไก่กิน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราป้อนเข้าก่อน ไปใช้ไปจ้างน้ำบ่ ไปจ้างน้ำบ่
น้ำก่อน
ฮะ
ตักน้ำให้ลูกอาบก่อน
อยู่ใช้อ่ะ
ด้วยไปไป
ไปไปก่อน ถือกล้องไปน้ำไอ้บอสจะไปเด้อ
อืม ยอดยาเข้ากล้องคอยคันแบบนั้นนะ
ไกลป่ะนี่
บ่ใช่ส่งอีกแล้วคนน้อยบ่ใช่เสื้อผ้าอีกแล้ว
ทางบ่เวียงไป
อืม
บ่ไปป่ะ
มันไก่นะมา
บ่ไปไกลไปไป
ไปไป ให้รับป้อนข้าวคนน้อยกันไป
แนมรถเด้อน้องหลอย
เออ
อืม
ไหนบ่เห็นมีทางเข้าแต่เก่า
แม่นอหลีเป็นห่วงรถ
แล้วเข้าโลดอยู่นี่เลย
แม่นคอยสิ คอยสิเผาอยู่นี่ อืม ออกไปดีกว่าถ้าเบิ่งบัดเรามา มาเบิ่งคนน้อยกินข้าวกัน ก้อยลายบานนี่ก็กินหมดเนาะ
เออ มด
เราเคยเบิดบ่
เคยมดตะกี้ นั่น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 
ตีนเราจะทำความละ เออเพิ่นให้บ่นะ
มันหายจะกินข้าว นั่นน่ะ กินดีๆ
เออ
ก่อนพอทันเลย
มันบ่ทันละให้แล้วแท้
ให้
อ่า
เตะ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 กันกันไหนพูดเอ้ย ตากินข้าวไปไปลุกมา
ๆเห็นมันไล่ไก่น่ะแม่นาง ไก่กินข้าวนะ
เออ อยู่หันแล้ว
ไล่ไก่ก่อน ไล่ไก่หน่อยนะ
นุ่งส่งหรอบ่ฮะ โอ้ย นุ่งส่ง
ห้าปีแล้วบอกคนน้อยนะ
โด
เออ มันอิ่มแล้วนะมา
หา
พยานเราให้อิ่มนะเดี๋ยวนะ
เออ อยากอาบน้ำเลย
เออ
มันร้อน
เออพ่อเพิ่นหามน้ำมานี่มันเพิ่นอาบเนาะ
โดย นี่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 เข้าเลย มันอิ่มแล้ว
ถ้าแต่อาบน้ำให้บัดมีบ่แพ้เช็ดคอน้องน่ะ
โดย
ไผกินหมักแตงใหญ่นี่บ่เบิดพาไว้นะ
วันเพ็ง ให้เชื่อในน้ำวันเพ็ง
อืม เอา
เทหันลูกลา ไว้ไว้
ระวังลมป้องนะอีนางน้อยนะ ระวังลมป้องเด้อ ตกโอ้ เช็ดให้เขาน้อยแล้วยังชักเออ เพิ่นให้หยังเพิ่นอยากนั่งนะมะ บ่เป็น
อยากนั่งแล้ว
ทารกชื่อเพิ่นน่ะ มันน้อย เริ่มตุ้ยเริ่มขี้ไล่กับโตเนาะ
โดย
คนน้อยหลายเดือนแล้ว
อยาก อยาก แบบนี้บ่ใช่ ให้อยากนั่งบ่
ให้อยากนั่ง
อยากนั่ง แกก็ใช้อีบ
<laughs>
มันอีบเลย
อิ่มแห้งเลยอยากนั่งเนาะ
อยากนั่ง
น้องหยังก็น้องบุญมี
โดย
เออ
นี่ไก่
ถ้าไม่กินอิ่มแล้วมันก็อยากกินละมันตัวเดียวนึง <laughs> พระเจ้าบ่ได้เกลือมันนะมา
เกลือนะไปเก่าคันเกลือ
แต่เก้านะเกลือ
โดย
เออ
เอือบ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  เละพุงเหรอ
มันยังครบน้ำมันเอามาเปิ้นมุ้งไหม
ติ ไม่ใช่
ดำๆเนี่ย
โมเมน
มันเด้
บ่
จะเหงื่อใช่ปะ
โดย
อืม
มันอยากอาบน้ำแล้วมันฮ้อนเลย
พอเพิ่นกำลังไปหาบน้ำเนาะ
เล็กน้อยฮ้อน
อ่าทื่นอีกแล้วนะใช้วันคิดก็เพราะ
คืนเอ้ย มันดีเลย มันเจ็บเจ็บอะไรดีเจ็บเจ็บอะไรดี
เออ
ชื่นเอ้ย
เจ้านี่ขั้นตุ้ยขึ้นนี่สิอันนั้นเยอะนี่สิใหญ่อยู่เนาะ
<laughs> ดู
อันนี้มันบ่ตุ้ยซื่อ
มันจ้อย
ๆเริ่มตุ้ยแล้วได้นี่เนาะ
ดู
เริ่มได้กินได้ทีมงานเข้ามาก็ได้ของมาต้อนอยู่
อันนี้ก็ได้ แต่เมื่อคืนนี้คอยกินตลอดบ่ไป คอยไปได้ปะ
ลูกทื่นตลอด
เลย
แซ่บบ่หรือว่าจังได
เฮ็ด
<laughs>
มื้ออื่นบ่ ไปหาเฮ็ด ไปหาเฮ็ดเฮือนนั่นจ้ะ
อืมเออสิแก่ชาวไป
ไปแล้ว
เจ้าสิไปบ่
บ่แล้ว <laughs> ตั้งแล้วก่อนตั้งสิไป
เออบัดแล้วจังสิไป
ตั้งเอาเครื่อง ใส่กระสอบ
อืม
อะไรเอาเกลือ หมอไม่
เอาหม้อเอายังเตรียมฮุบไปเนาะ
ถูกไปแล้วเออ อันนี้แกกันดินคอยบ่แม่นดินพ่อเสริมน่ะนี่
ดินพอเสริมแล้วแล้วระบบขาย
พ่อเสริมแล้วพ่อว่าให้ขายนะ
แล้ว
ให้มันเอาไว้นำลูกมัน ลูก
ลูกลาวบ่
<laughs> มันลายเออ
ลูกลาวหลาย
ลาย <laughs> พยายามเอาเมีย
เออ ลูกลาวหลายแล้วเราแพงไว้ให้ลูกลาวนำ
โดน
ลาวระบบขายเนาะ
บ่ขาย
อืม
ไปปกเฮือนอยู่นี่เมียเสริมวาวเลย
อีกอย่างละลาวกับบ่ได้แม่นคนทุกข์ยากบ่
ไม่ได้ทุกข์ยากคนสุขอยู่แล้ว
คนเงินหลายอยู่แล้ว
ไม่ได้ไปขอเขานะ ได้กินได้เขาในเฮ็ดนาเฮ็ดนะ
ลาวอันใด
ได้กินเขานี่เขานี่ลาย ไม่ได้ไปขอ
ลาวคนหั่งนะเนาะ
รถไถรถไถได้มี หมอแม่นี่มี ควายแควมี
ว่าง่ายๆลาวคนหั่งเนาะ
โดย
อืม ได้เสียงไอ้กึ่งมาแล้วสิอาบน้ำให้คนน้อยบ่บัดนี้
โดย
อืมนั่นเด้ รู้จักหยอกแล้วเนาะ
ก็โดย
เอา มาแล้วทางนะอาบน้ำย่างอ่อนแอวซ้ำพรลำวงบาดนะ <laughs> เฮงเฮ็ดบาด เอาเรื่องแล้ว
อย่าพาไปใกล้ได้ล่ะน้อยเด้อ
เป็นหยัง
ไม่ใช่แล้ว
บ่ลั่นยันกันไดฮะ
อืม บ่ฮักเฉยเจ้าหาบน้ำเหยียบขันไดนั่นเป็นความเคยขนาดเนาะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ก็คือ
น้ำนี่ไปห้ามเอาน้ำคลองเลยนี่เนาะ
ไปทางหน้าพี่น้องฮู้ฮู้แล้วสืบไปสืบมาเป็นพี่น้องกันกับโจบ้าง โจบ้างนี่เบาลิเคยที่ได้ที่มันเล่าอยู่แล้วเป็นลูกน้องเบาลิ
อ่ะคุณช่วยแล้วก็
โลกกลมอีหลีปัจจุบันมาคนรู้จักกัน อ๋อ สำหรับที่นี่ผมจะได้จะได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง
ทื่นบ่เจ้าบัดเจ้าอาบเด้เจ้าไปมุดอาบเลย
หมดเลย
ไปโดดเลยเจ้าเนาะ
โด
เออบัดลูกเมียอาบแล้วหามมา
โด
<laughs> เออ เฮ็ดหยังนี่ สำนั้นบ่น้ำลูกอาบนะ
ตอนนี้แหละ
<laughs>
อ่ะละมา
อาบน้ำมันก็น้อยๆเองนะเอาน้ำน้อยๆอนามัย
มาเอะกันฮะ
โจะสไลด์เลย จุดเลยเอาใกล้
แต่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 สบายหรือเปล่า หรือเปล่าเอารู้รู้รู้ส่งมา รู้กันไง
อะไรอยู่หรอ
โอ้ <laughs> เออเรา ปลาเปื่อยก็น้อย อ่ะถ่ายบ่ได้แล้วจ้ะ <laughs> สิได้จบคลิปลงแล้วมันค่ำละ อืมพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ กล่าวคำว่าเมื่อได้บาทเนี่ยไอ้เกิ้งเอ้ย
โดย
เด้อน้องลอยเด้อ
โดย
สิได้กลับแล้วมื้อหน้ามื้อในจังพบพ้อกันใหม่
สบายดีให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้เด้อความไข้อย่ามีเด้อนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกลมีโทษโทษอย่าไปมานผ่านให้อย่าไปเบียดให้เด้อมันยืนมันยืนโดยให้ถึงเลขหกโตเด้อ
สำบายดีเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ สาธุเนาะ นี่ละสาธุ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็อาบน้ำให้ลูกเพิ่นบาดนะเสาร์นี่ก็มาเอิ้นพุ่นแล้วเตรียมพร้อม แก่ไปเนาะเบาลิ
โดย
เป็นไดเบาลิ
คนรู้จักกันแท้ๆ
เราไปเชียงหั้นนะ
ยัง
แบบว่าดินเนี่ยมันบ่ได้เป็นหัวโชคบ่
บ่
เราไปเบิ่งแล้ววานนี่เนาะ
แม่น ธรรมดาอยู่
อืม
จี้เอากันยัง
ธรรมดาสามัญอยู่
แม่น
มื้ออื่นสิมาอยู่บ่หามสาวซอยเพิ่นนี่
โยกันว่าเพิ่นสิหามื้ออื่นก็มาแล้วยันยันเพิ่นบ่หามื้ออื่นก็พังเบิ่งหั้นแหล้วลางเทื่อฝนตกฝนลิ้นมันก็อาจสิบ่ได้มาเทื่อเพิ่นก็บ่ได้หามคันฝนตก
โอ
มันมื่นเด้หามบ่ได้เด้
้ ทางมันแบบว่าเปื้อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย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 
เอ้าพอแล้ว
สิได้จบคลิปแล้วกลับไปซะนะ
อ่า เมื่อแล้วบาดนี้
อ่ากลับแล้วมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
พูดละสองคลิป
โอ้ เพิ่นก็อยู่ครอบครัวเพิ่นบาทนี่สามคน นาง วันเพ็ญและก็นางลอย แล้วก็นายใหญ่หมู่ อ้ายกึ่ง หรือว่าเท้ากลึง โอเคบาทนี่พี่น้องสิได้ขอจบลงแล้วได้บาทนี่เนาะ อยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บอนที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปของบ่าวบอส Channel พี่น้องเอ้ย